วัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง11ภูกันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox Map Survivor The Red Dead Girl นั่นเองนะครับทุกคนถ้าเกิดอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ ก็ในแบบนี้ก็จะสุ่มให้คนหนึ่งเป็นหญิงสาวชุดแดงอย่างโอ้โหน่ากลัวมากเลยนี่นั่นเอง ก็เป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยนะ ตอนนี้เราได้เป็นผู้ชีวิตรอดเหมือนเดิมเอา เกิดมาก็เจอเลยเหลือคน4คนเองเหรอ นะต้องรีบๆแล้วตอนนี้ก่อนที่สาวชุดแดงน่าจะมา เอาละ ดีนะมีเพื่อนอยู่จะได้ไม่ต้องกลัว <laughs> มันมืดมากเลยแถวนี้ ตรงนั้นก็เห็นตรงนั้นก็เห็น ได้700แล้วอีก300มันมาหรือเปล่าอ๋อเพื่อนมาเดี๋ยวนะ มันมาแล้ว เอาล่ะ จะไม่เห็นฉันนะ <laughs> ไม่เห็นเลยนะ ล้ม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 มันล้มแล้วเรียบร้อยอันนี้เสร็จแล้ว เอาล่ะอันต่อไปอันต่อไปต่อไป จะขึ้นยังไงดีเพื่อนอ๋องี้เหรอ เอาล่ะโอเคนั่ง4คนเลย หวังว่าจะไม่มาแถวนี้นะมันมาแล้วจริงๆด้วยเร็ว เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้ว อันต่อไปอันต่อไปอันต่อไป นั่งก่อนนั่งก่อน ดูอีกคนนึงอะ มันมาแล้ว โอ้โห อุ๊ย เอาล่ะตอนนี้วิ่งก่อนไม่อยู่แล้ว อ้อมเอ้าเหลือ3คนแล้วใครตายไปอ่ะ เอาเพื่อนผู้ชายเมื่อกี้ตายไปแล้วโอ้โห เรียบร้อย เสียงขำนี่คือแบบ ละ มาสิ มาสิ 150 แล้วตอนนี้มันล้มแล้ว ได้โอกาสแล้ว เร็วๆ โอ้ละ วิ่งก่อน อือหือ อือหือ มันล้มอีกแล้ว เอาล่ะ เรามาทำอันนี้ก่อน เราจะได้เป็นฆาตกร เอ้า ได้เป็นฆาตกร โอ้โห เอาล่ะ เราได้เป็นฆาตกร มาสิ ผู้หญิงผมม่วง มันนี่ ตรงนี้เลย จะฆ่าแกเป็นรายแรก มันนี่ จะตายแล้ว เร็วๆ เรียบร้อย ตายคนแรก เอาล่ะ อยู่นี่อีกใช่ไหมเบคอน ตายซะเถอะ เรียบร้อย ตายไปแล้วสองคน สองคน คนนี้อยู่บ้านนี้ใช่ไหม มาสิ โอ้ย ลง เอาล่ะ ตอนนี้ฉันลุกได้แล้ว ถึงเวลาแล้วแหละ มา วิ่ง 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 ทุกคน ตอนนี้เราน่าจะจัดการคนนี้ได้แล้ว เรียบร้อย ตาย โหดมาก เหลือคนเดียวแล้ว ฉันจะขัดขวางแกไม่ให้แกทำได้สักเครื่อง เอาละ เอาละ มันนี่เดี๋ยวนี้ เรียบร้อย อู้หู โหดมากเลย เอาล่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง 11 ภูด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย